ตั้งกะลิติตั้งสองบังเรียกสิบโล ปิดปีปิดทหารเดินมาของสุรานิด
เลยโชมะเลย
กุ้งแห้งเยอรมันอีกสองสามวันเราจะไปอังกฤษหนูจ๋าจะเดินตูดบิดจะไปอังกฤษหรือขนตางอน ตั้งกะลิติตั้งสองบังเรียกสิบโล ปิดปีปิดทหารเดินมาของสุรานิดกุ้งแห้งเยอรมันอีกสองสามวันเราจะไปอังกฤษหนูจ๋าจะเดินตูดบิดจะไปอังกฤษหรือขนตางอน หนึ่งสองสามสี่
กิจกรรมละหมาดเหมือนเดิมนะครับกิจกรรมละหมาดสวดมนต์เหมือนเดิม นะเดี๋ยวเริ่ม
ก็ขอสวัสดีนะครับ วันนี้ลูกเสือสำรอง
เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ในเมื่อมวล ด้วยฉนวนไม้ รักสมัคร คีไทยนิรักสงบ แต่ทุกไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคุกคีดังๆเลยสละเลือดทุกหยาดเป็นชาตรี อเลิกประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย มือค้างมือค้างไว้
ค้างไว้เอาไป มัดผมมัดผม ไปเข้าไป
เฮ้ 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 เฮ้
ไปเสร็จแล้วไปนู่นเลยเสร็จแล้วไปนู่นเลย
อ่า โอเคไปเดิน
เออ
กำลังหันไป
ใจน้ำเย็นชื่นใจเออไป
อ่ะเสร็จแล้วมาเข้าที่เดิมใครเสร็จแล้วมาเข้าที่เดิมเข้า แถวเดิม โชมะเลยโชมะเลยเออ
อย่าเพิ่งเข้าไป
ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ลูกเสือค่ายลูกเสือชั่วคราวโรงเรียนวัดสว่างโอ้โห
เข้าไป
อ่ะครูในนิทรยืน
เออเข้าไปอย่าลืม
อย่ามาต้องหลังนั่งตรงนี้ก่อนห้ามไปไหนกลับมาเข้าที่เดิมยังไม่ต้องหลัง
อ่าหมวกเลยป้าเอาหมวก
กลับมาเข้าที่เดิมพร้อม
อย่าหมวกไว้เอาไปเพื่อนด้วยไปเข้าไป
เฮ้
ไปคานเข้าไป
เฮ้
นั่งลง
เฮ้ เฮ้ ยังไม่ต้องหลัง เข้าไปที่เดิม เออ ฮะ อะไรนะ อะไรงง เออแม่ดูดิโอ้ยอิสระหล่อเลยอิสระหล่อเลย เออ แม่ เออ แม่เข้าใจหาสีแป้งมาจริงๆเลย นะเข้ากับเสื้อเลย อ่ะ กลุ่มอ่ะยืน หมู่นี้ยืน หมู่ อ่ะพร้อมนะ
เก็บหมวกที่ร่วงอยู่เลย
พร้อมนะ
พี่ร้อง
เฮ้ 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 อ่า อ่ะกับหลังหันไปหาผู้เอกพงศ์ได้มาเล่นตรงนี้อ่าเฮ้เต้นเต้นตรงตรงนู้นเต้นที่ที่ที่นั่งเลยเต้นตรงที่นั่งได้ยืนได้เออ นะ พร้อม เฮ้ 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 เออ เอากับหลังหัน เออเอาเดินครับเดินเอาที่เหลือนั่งลงที่เหลือนั่งลง ยังไม่ล้าง ยังไม่ล้างครับยังไม่ล้างเออ
เราไปก็หมดแล้วเราก็ต้องมาเก็บ
เออ เอาเสร็จแล้วกลับมาเสร็จแล้วกลับมายังไม่ต้องล้างยังไม่ต้องล้าง เออสวยหล่อทุกคนเลย
ไปเข้าไป
ยิ้มหน่อย
อ่าเดินเดินต่อครับต่อมา
ครูยันถ่ายหนูตอนเดินป่าด้วย
เต้นเลยเต้นเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะอีกแล้วมา มาเรียนมาเรียนดูมาเรียน เฮ้ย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 นี่ เออเออพอพอแค่นี้ก่อนแค่สี่คนสี่คนสี่คน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่รู้สึกสำรองนี่ห้าวจัง
ไปไปใจเย็นใจเย็นหยุดหยุดก่อนเออ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมาให้น้องแค่นี้ อ่า